เด็กๆ ชั้น ป.หก โรงเรียนรุ่งอรุณ รวมถึงหนูนานานภัคด้วย ได้ระดมกำลังกับคุณครูและบุคลากร เพื่อรับบริจาคสิ่งของและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติในตุรกี และได้นำสิ่งของไปส่งมอบให้กับสถานเอกอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทย เพื่อแสดงการแบ่งปันรักและน้ำใจในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านล่างเป็นข้อความจากคุณครูของนานา เขียนถึงการเริ่มต้นความช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ คำถามเล็กๆเพียงคำถามเดียว ก่อให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมาย อ๊อบว่านี่คือพลังของความรักโดยล้วน เรื่องมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นอีกนะคะ ข้อความจากคุณครู ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากคำถามของครูเบญที่ถามฉันว่า ฉันได้ยินข่าวว่ามีแผ่นดินไหวที่ประเทศตุรกีบ้านของคุณ มีอะไรที่โรงเรียนรุ่งอรุณจะช่วยได้บ้างไหมคะ ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าฉันช่วยอะไรประเทศของฉันไม่ได้เลย การที่ฉันมาทำงานไกลบ้าน ฉันคิดว่าฉันคงไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ฉันคิดผิด ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่ามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ การมาอยู่ต่างประเทศถือเป็นอีกเรื่องราวชีวิตหนึ่งของฉันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าค้นหา มาพร้อมกับความท้าทายในตัวของมัน ส่วนที่ยากที่สุดสำหรับฉันคือการที่ต้องจากบ้าน ครอบครัวและเพื่อนๆ ในช่วงเวลาสำคัญๆอย่างงานเทศกาล งานฉลอง หรือแม้แต่ช่วงเวลาเศร้าโศกเสียใจ ตอนที่ฉันได้ข่าวเรื่องแผ่นดินไหว ฉันก็รู้สึกไม่ต่างไปจากผู้คนในข่าว ฉันคิดที่จะจัดการเรื่องต่างๆด้วยวิธีของฉันเอง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทางโรงเรียนและทีมของฉันพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างมาก ในการประชุมครั้งแรกกับคุณครูป หก ฉันรู้สึกได้รับความรักและการดูแลเหมือนครอบครัว เพื่อนครูของฉันสามารถจัดการเรื่องการรับบริจาคได้อย่างรวดเร็ว และนักเรียนของฉันเองก็กระตือรือร้นอย่างมากที่จะช่วยอย่างสุดกำลัง การรวบรวมสิ่งของและการจัดการในแต่ละส่วนดำเนินไปได้ด้วยทีมเวิร์กที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เป็นอีกครั้งที่ฉันรู้สึกประทับใจในความใจกว้าง ใจดีที่จะช่วยเหลือผู้อื่นของคนไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชุมชนรุ่งอรุณแห่งนี้ สำหรับฉันแล้ว ส่วนที่จับใจของฉันมากที่สุด คือการที่เด็กๆเขียนโปสการ์ดให้กับเด็กที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว นักเรียนแต่ละคนมีวิธีการส่งกำลังใจอย่างหลากหลาย บางคนเขียนเป็นภาษาอังกฤษ บ้างก็เขียนเป็นภาษาตุรกี เพื่อที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา อย่างที่เด็กๆตุรกีเข้าใจได้มากที่สุด นักเรียนชั้นเล็กๆบางคน ได้แนบการ์ดโปเกมอนที่พวกเขาหวงแหนไปกับการ์ดด้วย ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่สวยงามอย่างมาก ตามแบบฉบับของแต่ละคนที่อยากจะส่งความรักจากใจดวงหนึ่งไปยังใจอีกดวง นักเรียนคนหนึ่งของฉันเขียนถึงเด็กๆในตุรกีว่า พวกเขาในฐานะถึงเพื่อนร่วมโลก ช่างเป็นคำที่สวยงามจริงๆ ฉันรู้สึกซึ้งใจอย่างมากที่ได้อยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมโลกที่จิตใจดี เห็นอกเห็นใจ และคอยสนับสนุนผู้อื่นที่รุ่งอรุณแห่งนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้ง ภูมิใจ และขอบคุณเป็นอย่างมาก สะท้อนความรู้สึกจาก Teacher Seren Oser หรือ Teacher Jane ครูภาษาอังกฤษชั้นป .หก โรงเรียนรุ่งอรุณ จากออฟนะคะ ผู้ที่ให้เป็นเขาจะไม่อยากได้อะไร และเขาจะได้รับทุกอย่างเองเสมอ ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความรักคุ้มครองนะคะทุกคน